ครับ สวัสดีครับ มาพบกับวราแล้วนะครับผม วันนี้มีโอกาสได้กลับบ้านนะครับ มาดูที่ปล่อยไก่นะครับผม อยู่ที่บ้านครับแคนนะครับ มาดูไก่ปล่อยได้ประมาณ 1 เดือนนะครับ นี่ครับ ชุดเล็ก อันนี้เป็นพ่อพันธุ์นะครับ อันนี้เจ้าสีเทพนะครับผม นี่ครับ ไก่หนุ่มครับ ไก่เล็กกำลังเป็นหนุ่ม ส่วนเล็กๆนี่เป็นลูกเจ้าชัดดาวนะครับผม ไอสายชยันฟาร์มนะครับ นี่ครับ ชุดนี้มีประมาณ 5-6 ตัวนะครับ ครับ อันนี้เป็นสายของพี่โอชยันฟาร์มนะครับผม เป็นสายของเย300,000 แล้วก็ส่วนแม่เป็นสายของขนมครกนะครับผม ของสอมีสุวรรณนะครับ สายแม่ ได้ ชุดนี้ได้ 5 ตัวนะครับ 5-6 ตัว ไปดูบรรยากาศข้างนอกนะครับ อันนี้เป็นหญ้าหวานอิสราเอลนะครับผม ขอนมีเยอะนะครับนี่ ถ้าไม่ล้อมไว้นี่ตายหมดเลยนะครับผม ส่วนในคอกนี้ก็เป็นสายสามเอี่ยวกับกระทิงนะครับ นี่เป็นสายไหวเชิงครับตัวนี้ นี่เป็นกระทิงบวกสามเอี่ยว ลอยโตครับ 3.5 โล นี่นะครับ บรรยากาศร้อนครับ ตอนนี้ผมถ่ายก็ประมาณเที่ยง ส่วนโรงเรียนโรงนี้จะเป็นไผ่หญ้านะครับ เพื่อไม่ให้อากาศมันร้อนเกินไปนะครับผม ครับ ยังไงก็ขอฝากติดตามวรารัตน์ฟาร์มด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ